แนะนำหนังสือที่สามารถอ่านได้ตลอดเวลาไม่มีวันหมดอายุนะครับ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปดูว่ามีหนังสืออะไรบ้างนะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้กับช่อง Creative Talk ด้วยนะครับ โดยในวันนี้นะฮะผมจะมาแนะนำหนังสือในกลุ่มของหมวด จิตวิทยานะ มาเริ่มจากเล่มแรกเลยดีกว่านะครับ เล่มแรกที่ผมชอบมากๆ แล้วก็ recommend ให้ทุกๆคนได้อ่านเลยนะครับ ก็คือเล่มนี้ครับ How to Win Friends and Influence People นะครับ วิธีชนะมิตรและจูงใจคนนะครับ หนังสือเล่มนี้เขียนโดยปรมาจารย์เลยนะฮะ ทุกๆคนต้องรู้จักอยู่แล้วนะครับ คนนี้ชื่อว่าเดล คาร์เนกี้นะครับ หนังสือเล่มนี้พูดถึงเรื่องของการที่โน้มน้าวคนครับ ให้เขาคิดเหมือนอย่างที่เราอยากให้เขาคิดครับ ตัวอย่างที่ในหนังสือเล่มนี้สอนเนี่ยยกตัวอย่างเช่นนะอย่างเช่นเขาบอกว่าวิธีการที่จะทำให้คนเนี่ยรู้สึกสนุกเวลาคุยกับเรา ให้คุณยิงคำถามและให้เขาเป็นคนเล่าเรื่องนั่นเองครับ เรามาดูเล่มที่2กันบ้างดีกว่านะครับที่เกี่ยวกับในเรื่องของจิตวิทยานะเล่มนี้ผมก็ชอบมากๆเลยนะครับเล่มนี้ชื่อว่า The Psychology of Money นะฮะหรือว่าแปลเป็นไทยก็ชื่อว่าจิตวิทยาว่าด้วยเงินหนังสือเล่มนี้พูดถึงเรื่องของจิตวิทยาของเงินครับทำไมเงินต้องมีจิตวิทยาด้วย คือพูดอย่างนี้ครับบางทีเนี่ยเราเองเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าอุ๊ยคนคนนี้เนี่ยรวยจังเลย แต่ในความเป็นจริงแล้วเขาอาจจะไม่ก็ได้ ยกตัวอย่างเช่นอะไรฮะในหนังสือเล่มนี้เนี่ยมีสอนนะอย่างเช่นเขาบอกว่าการที่คุณเนี่ย ซื้อของแพงๆมา เพราะว่าคุณเนี่ยอยากจะเอาของแพงๆเนี่ยมาประดับร่างกายของคุณใช่ไหมฮะแต่ว่าหนังสือเล่มนี้บอกว่าในเชิงจิตวิทยาครับคนที่เห็นว่าคุณใช้สินค้าแพงๆเนี่ยเขาไม่ได้มองที่คุณนะแต่เขามองที่ตัวสินค้าต่างหาก เช่นถ้าเกิดว่าคุณไปซื้อรองเท้าเขาอาจจะไม่ได้มองนะฮะว่าคุณรวย แต่เขาอาจจะมองที่รองเท้าครับเพราะว่าเขาสนใจที่ตัวรองเท้า หรืออย่างในกรณีหนึ่งนะฮะที่เขาบอกว่าบางทีเนี่ยเราไปเห็นคนนะว่าเอ๊ะคนนี้เนี่ยดูรวยจังเลยเพิ่งถอยรถมา แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยเขาไม่ได้มีเงินเพิ่ม 5 ล้านนะในความเป็นจริงแล้วการที่เขาซื้อรถราคา 5 ล้านนั่นคือแปลว่าเงินเนี่ยเขาหายไป 5 ล้านต่างหากนะฮะนี่ก็คือสิ่งที่ได้จากหนังสือเล่มนี้นะ The Psychology of Money นะฮะมาดูอีกเล่มหนึ่งฮะเล่มนี้ผมก็ชอบมากเล่มนี้บอกเลยว่าเป็นไฮไลท์นะฮะถึงได้เอาไว้เป็นเล่มหลังสุดนะฮะเล่มนี้ชื่อว่า Strengths Finder นะครับเป็นหนังสือที่ผม recommend ให้น้องๆทุกคนในออฟฟิศเนี่ยนะฮะได้ใช้เลยนะฮะแล้วก็ซื้อให้ทุกคนไม่ว่าใครจะเข้ามาทำงานใหม่แล้วแต่นะฮะก็จะซื้อเล่มนี้ให้นะฮะจริงๆแล้วเนี่ยเนื้อหาที่ต้องอ่านเนี่ยมีแค่ประมาณ 30 หน้าแรกเท่านั้นเองเพราะว่าหลักๆแล้วเนี่ยหนังสือเล่มนี้เป็นเหมือนแบบทดสอบครับเมื่อคุณได้ทำแบบทดสอบแล้วเนี่ยคุณก็จะรู้ครับว่าคุณเนี่ยมีจุดแข็งอะไรเพราะหนังสือเล่มนี้พูดถึงการค้นหาจุดแข็งของตัวเองครับหนังสือเล่มนี้เนี่ยเขามองว่ามนุษย์เราครับถ้าเกิดว่าเราได้พัฒนาตัวเองจากจุดแข็งของเรา มันจะทำให้เราสามารถที่จะพัฒนาตัวเองได้อย่างรวดเร็ว มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ทั้งหมดก็มี 3 เล่มนะฮะที่ใน EP นี้เนี่ยผมมาแนะนำให้ได้รู้จักกันนะครับ เป็นหนังสือในเชิงจิตวิทยานะครับ ก็หวังว่า 3 เล่มนี้น่าจะมีประโยชน์นะครับ แล้วก็เป็น 3 เล่มที่สามารถอ่านได้ตลอดเวลา แล้วก็ไม่มีวันหมดอายุด้วยครับ ถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามนะครับ เพื่อที่ว่าคุณจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์จากทางเราอีกนะครับ